สว่างแล้วครับผม ทะเลยังมาเป็นลูกเป็นลูกอยู่เลยครับ ตี 5กว่าแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆดู โอ้โหลูกนี้ นี่ครับยังมาเป็นลูกเป็นลูกอยู่เลยนะครับ คลื่นลมทะเลหน้าจังหวัดระยองครับผม เช้าแล้ว ลมก็ยังตึงอยู่นะครับ แต่ก็ยังพอไปได้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ฟ้าสางที่กลางทะเลครับผม นี่ครับส่วนหน้าเรือก็ทำงานวนไปครับผม เริ่มทำงานกันตั้งแต่ตี 1นะครับ ตอนนี้ตี 5กว่ายังไม่เสร็จงานครับผม อีก1 ชั่วโมงครับ ถึงจะเสร็จงานครับผม ฟ้าก็สางแล้วครับ แสงอรุณแรกของวันใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม ฟ้าสางที่กลางทะเลครับ ฉุกเฉินเข้าล้อ นู่นครับเชือกเข้าล้อพอดี โอ้โหคลื่น เดี๋ยว เอาแล้วดึงเชือกไปเล็ก เอาลงเตรียมไขว้นะอย่าไปแย่ล้อนะ เอายัง เรื่อยๆนะ ออกยัง นี่ครับเชือกเข้าล้อครับออกแล้วครับ เอามาใส่ฟัน ระวังมือละ ไปเลยนะ ฉุกเฉินครับเชือกเข้าล้อ โอ้มาเป็นลูกเป็นลูกอยู่เลยครับ นี่ครับลูกนี้โอ้โห ใส่สัญญาก็ทำงานวนไปนะครับมือหนึ่งถ่ายคลิป มือหนึ่งหมุนพวงมาลัยครับผม คลื่นก็ใหญ่นะครับ ไม่ทันก็วางลงวางลงรอบแหละ โอ้โหนี่ครับวิ่งมาเป็นลูกนะครับ กว่าจะได้มาซึ่งค่าตอบแทนนะครับ นี่แหละครับ ลำบากวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีวันข้างหน้าครับผม ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ กำลังใจอยู่ข้างหลังความหวังอยู่ข้างหน้าครับ แต่ว่านะครับ สุดๆครับก็อาชีพทะเลนี่แหละครับผมคลื่นจะใหญ่ลมจะจัดฝนจะตก แดดจะออกอากาศจะหนาวเหน็บครับผมก็ต้องสู้ไปครับ ลงระวังเหยียบปูด้วยเด้อ โอเค นี่ครับเห็นไหมครับปูม้าครับ เมื่อกี้กลัวลงจะเหยียบปูม้าครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ฟ้าสางที่กลางทะเลครับผม ขอบคุณครับ